เรียบร้อย เรียบร้อย โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับไปคุยกับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับการรีวิวแชมเปี้ยนในตำแหน่งของ Carry นะครับ Draven นะครับก่อนอื่นนะครับมาดูที่ skill ต่างๆของ Draven กันดีกว่ามาทำงานยังไงนะครับสำหรับคนถือขวานคนนี้นะฮะก็มาเริ่มกันที่ passive ของ Draven นะครับ League of Draven นะครับเมื่อ Draven นะครับใช้ skill หนึ่งนะครับแล้วสามารถรับขวานได้หรือสามารถ อ่า last shot ตัวของ minion ได้นะครับตัวของ Draven จะได้รับ stack นะครับ stack นี้เนี่ยเมื่อเราสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยจะสามารถได้โบนัสเวลาเราสามารถสังหารศัตรูได้นะครับอ่าอะไรประมาณนี้เพราะงั้นตัวของ Draven เนี่ยพอแบบว่าเก็บขวานได้เยอะ last creep ได้เยอะเนี่ยตัวของ Draven เวลาฆ่าคนได้เนี่ยจะได้เงินเยอะมากๆนะครับก็ได้ประมาณสี่โกต่อหนึ่ง stack ที่ทำได้นะครับเก็บขวานรอบหนึ่งก็ได้หนึ่ง stack นะครับ last minion ได้ตัวหนึ่งก็ได้หนึ่ง stack นะแบบคือแบบ สามารถแบบได้ stack ง่ายมากนะคือเก็บขวานไปเรื่อยๆนะครับอะไรอย่างนี้ นะ เพราะงั้นถ้า Draven เนี่ยสามารถฆ่าตัว minion ได้เยอะเก็บขวานได้รัวๆเนี่ย Draven ก็สามารถทำ snowball ได้ไม่ยากฆ่าได้ทีนึงต้นเกมปุ๊บเงินไหลเงินนำศัตรูเป็นพันได้นะครับจากการที่เก็บ stack ไปเยอะนะครับอ่ะอันนี้คือ passive ของ Draven นะครับครับก็มาเริ่มที่ท่าหนึ่งของ Draven นะครับ Spinning Axe นะครับ Draven นะครับจะควง skill เมื่อกดใช้งานนะครับเมื่อโจมตีนะครับ Draven จะปาขวานออกไปแล้วก็จะมีขวานไปในทิศทางที่กำหนดนะครับถ้าเราเดินไปข้างหน้านะครับขวานมันก็จะไปตกด้านหน้าเรานะครับอะไรอย่างนี้สามารถใช้งานพร้อมกันสองอันได้นะครับอ่ะประมาณนี้ก็คือถ้าเรายืนอยู่กับที่เนี่ยส่วนใหญ่ขวานมันก็อยู่ใกล้ๆเรานะถ้าเราไม่เดินนะมันอาจจะแกว่งๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่แกว่งเยอะมากนะครับอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเดินเยอะแต่ถ้าเราเดินถอยหลังนะครับมันก็จะนะตามทิศทางที่เราเดินนะครับอ่ะประมาณนี้ อยู่ที่เราอยากจะใช้ยังไงนะครับหลักๆ skill นี้เมื่อใช้งานเนี่ยเราจะตีแรงขึ้นมากนะครับมากเลยนะแบบอารมณ์มันตีแบบ double damage อะไรอย่างนี้นะครับก็แรงสุดๆนะครับปกติตีเท่าไหร่ก็คือตีแรงกว่าชาวบ้านเยอะมากนะครับตัวของ Draven เนี่ยเป็นตัวที่แทบจะไม่มีแบบ skill สำหรับทำ damage เยอะนะส่วนใหญ่เป็น skill ทำ damage เบาๆแต่ตัว Draven เนี่ยตีธรรมดาแรงมากๆนะครับเพราะงั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ mechanic ในการ auto attack ซะเยอะนะครับนะประมาณนี้ ก็หลักก็คือสามารถใช้ท่าหนึ่งซ้ำเพื่อต่อระยะเวลาในการควงได้นะครับอ่ะสมมติแบบ ใช้ไปสักพักก็เนี่ยอยากจะแบบเออกลัว skill มันหมดอะไรเงี้ยไม่ได้มีเป้าให้ตีอะไรเงี้ยสามารถใช้ตัว spinning axe ซ้ำได้เพื่อทำให้เป็นสอง stack ต่อนะอ่ะอะไรประมาณนี้ก็เดินควงต่อไปได้อ่ะ ประมาณนี้ ครับมาต่อที่ skill สองเมื่อ Draven นะครับกดใช้งานนะ Draven จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับนิดหน่อยครับก็กดแล้ววิ่งเร็วขึ้นตีเร็วขึ้นนิดหน่อยครับนิดหน่อยอ่ะแค่นี้ดูจะเป็น skill ที่ cooldown นานแล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับแต่ว่าเมื่อ Draven สามารถรับ spinning axe ได้นะครับ ก็จะสามารถ reset ท่าสองทันทีไงตีเร็ววิ่งเร็วนะแล้วก็มี skill reset ตลอดเนี่ยโอ้โห อาจจะดูไม่เท่าไหร่นะแรกๆดูกดง่ายพอสักพักก็มันมีสองขวานสองอันนะครับหรือเราตีเร็วๆหน่อยมันก็จะแบบรับยากมากขึ้นนะครับกดรัวมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ก็คือกดท่าสองได้เรื่อยๆนะครับอ่ะ เมื่อเรารับขวานนะครับแต่ว่า อ่าต้องตีเร็วขึ้นหน่อยอาจจะดูรับยากมากขึ้นนะครับ หลักๆก็เป็นท่าที่เอาไว้ใช้ช่วยวิ่งไปรับขวานแล้วก็วิ่งไล่ตีศัตรูนะมันเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ค่อนข้างเยอะนะเวลาเรากดบ่อยๆนะครับมาส่วนในท่าสามกันบ้างครับท่าสามก็คือเป็นการปาขวานแล้วก็กระจายออกด้านข้างนะครับคนที่โดนเนี่ยก็จะกระเด็นออกด้านข้างแล้วก็ติด slow นะครับแค่นั้นไม่มีอะไรมากเป็นท่าไว้ใช้ ซี ซี ก่อนจังหวะเข้า fight หรือเอาไว้ใช้เบรกศัตรูจังหวะที่เขาเข้ามาหาเรานะครับประมาณนี้สำหรับท่าสามครับก็มาดูที่ ultimate ของ Draven นะครับ Draven จะปาขวานไปในทิศทางที่กำหนดนะครับทั้ง map นะครับ เมื่อมันโดนนะครับโดนฮีโร่ศัตรูนะครับหรือเรากดใช้ซ้ำเนี่ยมันจะ เด้งกลับมานะครับถ้ามันโดนฮีโร่หลายตัว damage มันก็จะเบาลงเรื่อยๆนะครับอ่าอะไรประมาณนี้หลักๆก็เป็น skill ใช้ last shot ระยะไกลกับทำ damage แบบช่วย burst อะไรอย่างนี้เวลาศัตรูมันออกนอกระยะนะครับอ่าถ้าโดนฮีโร่เนี่ยมันก็จะเด้งกลับมาเองนะครับอ่ะอะไรประมาณนี้ หลักๆก็เป็น skill เอาไว้ last shot นั่นแหละแบบบางครั้งเห็นแบบศัตรูใกล้ตายแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้วก็ปาไปเลนบนอะไรเงี้ยอ่ะแบบเห็นเขากำลัง warp อะไรก็ปาไปครับ แล้วก็มันโดนก็กดกลับอะไรอย่างนี้อ่ะประมาณนี้ก็คือเอาไว้ last นะครับซึ่งมันเหมาะสมกับ passive Draven มากเมื่อเราสามารถแบบว่าเก็บ stack ได้เยอะแล้วก็ last shot สักตัวเนี่ยเราก็รวยเละเลยนะครับอะไรประมาณนี้ หลักๆตัว Draven เนี่ยไม่มีอะไรไม่มี combo อะไรเลยนะครับก็คืออาจจะเปิดด้วยท่าสามก่อนนะครับแล้วก็เดินตีใช้ท่าสองไปเรื่อยๆนะครับเก็บขวานไปเรื่อยๆนะ ท่าหนึ่ง cooldown เก็บครับอะไรประมาณนี้ก็คือแบบไม่มีอะไรมากครับก็คือพยายาม reset พยายาม reset ท่าสองไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้มันจะโหดขึ้นต่อเมื่อเราเริ่มมีไอเทมเยอะๆนะครับยิ่งเราไอเทมเยอะเรา damage ก็ยิ่งแรงนะครับ late game เนี่ยตีทีหัวแตกนะสำหรับ Draven นะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Draven ไม่ได้มี combo อะไรมากนะครับดอยแนะนำแค่ว่ารับขวานเก่งๆใช้ท่าสองบ่อยๆเมื่อมีโอกาสนะแค่นี้ตัว Draven ก็จะโหดมากๆแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะสำหรับตัวของ Draven นะครับมาสู่การรีวิวกันต่อสำหรับ Draven นะฮะ
Welcome to Wild Rift.
ตอนนี้นี่บอกเลยว่า ถ้าเกิด snowball นะยาวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
First blood. Ally slain. You have slain an enemy.
มา
Enemy slain.
นี่
Double kill.
อะไรวะนะ
You have slain an enemy.
ปลาแรงค่ะเนี่ยโคตรแรงเลย ตัวอะไรวะ นี่ขอไปเก็บอันนี้ อะไรวะตัวอะไรวะนะ เมื่อกี้ปลาทีเดียวหัวหลุดมาเลย
Ally slain.
โอ้โห
Enemy slain.
ปลาโคตรแรง โอ้โห ตัวอะไรวะน่ะ <laughs> ปลาแรงจัดเลยวะ เดี๋ยวกลับบ้านไปออกของน่าจะแรงก็น่าจะแบบหัวหลุดอะ ดูเส้นคุ้งขอทีนึง เป๊ะ
Enemy slain.
เฮ้ย
You are on a killing spree.
อะไรวะน่ะ เกิดแล้ว เกิดมากๆ รู้สึกปลาแรงแรง
Enemy slain.
โอเค ไปกลับไปเอาของที่บ้าน เดี๋ยว ลาคีบง่ายมากตัวนี้
Top turret is under attack.
<laughs> ตีทีหนึ่งแบบร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวได้บัตรเทิร์ดมาแล้วน่าจะเทรดทั้งวันแล้วรีเลือดรัวๆนะครับ อ่าบัตรเทิร์ดรองเท้า โอ้โห บอกเลยว่าเกิดเกิด ขอรีมานะ
Middle turret is under attack.
ตอนนี้การเงินเราดีดไปแล้ว สี่พันสองร้อย คือตัวเรามันมีความสามารถเวลาเราเก็บขวานเยอะๆ มันจะได้แบบโบนัสตอนฆ่านะ เพราะงั้นยิ่งเรา snowball นะครับ ตัวนี้มันจะยิ่งรวยมากนะครับ
Ally slain.
คือตัวตัวมันไม่มีแล้วนอกจากตีแรงครับ
Top turret is under attack.
แต่มันต้องเก็บขวานไงนิดนึง
Top turret is under attack. Enemy slain. Ally slain.
ไม่ได้มีความเกรงกลัวอะไรนะ โอเค
Rampage.
เรียบร้อย เหนียวมากเลยตอนนี้
Your team has slain the dragon.
เดี๋ยวนะ มานาจะหมดแล้ว อ่ะโคลานแบ่งๆกัน แต่พอรู้สึกว่าพอมี โอ้โหถ้าขี้นะหัวแตกบอกเลย
Enemy slain.
เดี๋ยวรอได้อีกน่าจะแรงกว่านี้ <laughs> ตอนนี้ไม่กลัว skill โป้ให้ฟังเลย
First turret destroyed. Enemy killing spree.
<laughs> ตอนนี้คือเราโดนเราโดดวิ่งใส่ใครก็ได้ตอนนี้ เกิดมากเลย โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษได้ปะล่ะโอ้โห
Top turret is under attack.
เพื่อนมานาหมด ขาตามไปกัน โอเคเพื่อนสวยสวยโอ้โหลาก่อนเพื่อนเฮ้ยขาตามมา
Enemy slain. Double kill.
หมด
You are unstoppable.
โอ้ไม่มีใครหยุดเราได้ตอนนี้
Enemy slain.
เราเป็นน่าเป็นกอซิล่าสำหรับฝั่งนู้นไปแล้วนะครับ ไอ อี Draven มี ไอ อี กับบัตเทิร์ดบอกเลยว่างามตอนนี้ ลูเซียนคือแบบว่าเงินเรานำลูเซียนสองเท่า passive เรามันแบบรวยจริงๆนะ คือปกติเกมนี้เวลา snowball แล้วเงินมันจะนำเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอเป็นเดรเวนเนี่ย
Killing spree.
เวลาเรา snowball มา snowball หนักกว่าเดิมมากนะแบบเหมือนเงินอยู่คนละเกมอะตอนนี้
Ally slain.
เงินดอย นี่คือนำไปไกลมากเลย
Shut down.
ทีทีละหกร้อย หัวแตกกันตอนนี้
Middle turret is under attack. Enemy turret destroyed. Turret lost.
ไปต้องเดินไปละ
Enemy slain. Enemy turret destroyed.
รอครับรอ รอยฝั่งเข้ามาน่าจะเล่นได้
Your team has slain the Rift Herald.
<laughs> ถ้าคีนี่บอกเลยว่ายาว อุ้ยเจ็บ ตอนนี้น่าต้องออกไอ้นี่นะครับ ตัวของ ตัวของ Quicksilver นะ มีแต่ ซี ซี นะใช่ไหมหมด
Enemy slain. Shut down. Ally slain. Enemy slain. Triple kill. Killing spree.
โอ้โหคอร์คิวเลยวะ
Quadra kill. Rampage.
โหดเกิน
Ace.
คาตาคอร์คิวเลยวะยาวๆบอกเลย ตอนนี้ยากยากอย่างเดียวคือตอนจังหวะเก็บ เก็บขวาเนี่ยบางคนแบบเก็บขวาไม่แม่นอะไรเงี้ย
Ally slain. Shut down. Your team has slain the dragon.
จริงขวานมันก็เด้งตามที่เราวิ่งนะครับ ก็คือถ้าเราวิ่งไปด้านหน้าขวานมันก็ลอยไปด้านหน้านะ ถ้าวิ่งไปด้านซ้ายก็ถ้ายืนอยู่กับที่มันก็เด้งเดิมนะครับ แต่ว่า อยู่ที่เราจะ control มันได้ง่ายแค่ไหน บางคนก็ไม่ได้ control ง่าย อืมไม่ตาย
You're dominating.
เรียบร้อย เห็นเราเหรอ จัดให้เลย อย่าเอาปืนนะ ทีนี้ก็ยิงไกลนะ ยิงไวละ
Ally slain.
น่าจะง่ายขึ้นนะเวลาเล่น
Enemy double kill. Double kill.
คาตาเราเดือดจังวะนะ
Triple kill.
ช่วงต้นเกมเรา attack speed น้อยนะครับ เราก็จะแบบ เก็บสองขวานลำบากเลยนะ ตอนนี้เขาตีเร็วๆได้มันก็จะอย่างเงี้ยโยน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 รัวๆละ แต่จริงๆไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้นะตกบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ตอนต้นเกมพยายามแบบอย่าให้มันตกบ่อยนะครับมันได้ stack เยอะนะ
You are godlike.
เรียบร้อย ดุๆนะ
Rampage. Enemy turret destroyed. Enemy turret destroyed.
คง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 ควงเหมือนกัน
Enemy turret destroyed.
สามารถกดท่าหนึ่งเพื่อเลี้ยง stack ต่อได้นะครับขวานจะไม่หายนะ เห็นไหมเพื่อนทำอะไรกันตรงนั้นนะ
Ally slain.
โอ้ ไขกัน
You are legendary. Unstoppable. Double kill.
เอ๊ะ
Dominating. Double kill.
เกิดเกิดเลยตอนนี้
You are legendary.
น่าจบแล้วนะจริงๆอ่ะ
Enemy slain.
ลืมฮิวเพื่อนเพื่อนตุยเลย
Ally slain. Ace. Your team has slain the dragon.
แต่ตัวนี้ต้องแบบว่ากดท่าสองบ่อยๆนะไม่งั้นดอมันไม่ค่อยโหดนะอืมอีกฝั่งแท้งไม่ค่อยเยอะนะยังไม่จำเป็นต้องรีบขึ้นในตัวของ อ่าเจาะเกราะมากนะครับ ตอนนี้น่าจะแบบตีใครก็หัวแตกหมดนะตอนนี้ สกอร์เรานำโด่งมาเลยนะ ระวังแค่โดนสตันก็พอ รีเลือดได้
Enemy slain. Double kill. Enemy slain. Godlike.
เรียบร้อย
Killing spree.
เดือดเดือดฮะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับ Draven นะ
Victory!
เอาวะ ที่ขวานเรา ยังเดือดตีไปสามหมื่นไงแต่ตอนนี้แบบฮิวเพลินมากเลยเอารูนฮิวด้วย ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว Draven ในวันนี้ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะตีแรงมากๆนะแล้วก็ถ้าเกิดตัวของ Draven เนี่ยมันได้ทำการ snowball หรือต้นเกมได้เปรียบขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่ายาวๆนะพอมันได้แบบ Bloodthirst ได้ ไอ อี อะไรเงี้ยมันตีธรรมดาแรงมากๆแถมมันรีเลือดค่อนข้างจะขี้โมมากๆนะใครที่ทำ damage กับมันได้แบบไม่สุดเนี่ยโดนมันตีธรรมดาไปเรื่อยๆเลือดเต็มรัวๆนะเพราะงั้นดอยมองว่า Draven เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งมากถ้าเราสามารถใช้ช่วงต้นเกม สามารถฆ่าศัตรูได้สักตัวหนึ่งเนี่ยเราก็ snowball ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ดอยมองว่าใครที่แบบไม่ชอบแบบว่ากด skill เป็น คอมโบ อะไรนะเน้นกดขวานเก็บขวานปาขวานอะไรอย่างงี้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ damage สะใจมากเลยตัวหนึ่งนะสับในตำแหน่งของ เอ ดี ซี อย่าง Draven นะครับครับก็แทนเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน